It's so cute. It's time for decoration, my small Christmas tree.
Big Michael's.
สวัสดีค่ะ ทุกๆคน Nui Davis นะคะ สวัสดีเช้าวันหยุดนะคะ วันหยุดของนุ้ยก็คือวันจันทร์อังคาร แต่วันนี้นะคะวันอังคารค่ะ นุ้ยก็จะมาจัดต้นคริสต์มาสค่ะ เพราะว่าเข้าช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะ เดือนธันวาคมก็จะเป็นเดือนแห่งเทศกาลแห่งความสุข การมอบของขวัญนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเดือนที่นุ้ยชอบมากๆเลยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ นุ้ยต้องทำงานทั้งหมด หก วันด้วยกันค่ะ แล้วก็วีคที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้วก็ทำงาน หก วันเหมือนกันนะคะ ปกติสปาจะปิดวันจันทร์นะคะ แต่นุ้ยอาสาไปทำงานเพิ่มเพื่อเก็บชั่วโมงนะคะ จะได้มีเงินเข้ามาเยอะๆค่ะในเดือนสิ้นปีเดือนธันวาคมนี้นะคะ เพราะว่านุ้ยต้องเอ่อมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ ก็ต้องต่อประกันนะคะ ซื้อประกันอุบัติเหตุให้พ่อนะคะ ถ้าหากว่าแม่อยู่นะคะ นุ้ยก็จะจ่ายอุปกันอุบัติเหตุให้แม่ด้วย แต่ว่าแม่ไม่อยู่แล้วนะคะ ปีนี้ก็จ่ายเฉพาะของพ่อนะคะ กำลังคิดๆดูว่าจะจ่ายประกันนะคะ อุบัติเหตุเนี่ยทำเพิ่มนะคะ ให้น้องสาวด้วยไหม ก็จะคิดอีกทีนึงนะคะ จ่ายเป็นรายปีเนาะ
Make
โอเคนะคะ เกริ่นมาซะยาวเลยสำหรับเรื่องของประกันนะคะ นุ้ยก็จะมาจัดต้นคริสต์มาสค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นต้น คริสต์มาสปลอมนะคะ
I saw at T J Maxx too. They have the cute.
บ้านเราก็จัดแบบ เล็กๆพอนะ
I just think I'm gonna buy something like that.
คะเพราะนุ้ยอยู่กับ สามีสองคนนะคะ ก็ไม่ต้องเอาใหญ่อะไรมากมายนะคะ
The Christmas soldier,
ก็จัด
right? The white one.
พอให้เป็น
Yeah, they have different type.
สร้างบรรยากาศภายในครอบครัวนะคะ ต้นคริสต์มาสนี้ก็จัดมาได้นะคะ
Dollar or something.
เป็นปีที่สองแล้ว ปีที่แล้วนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นุ้ยก็จัดนะคะ แล้วก็ปีนี้สิ้นปี สองพันยี่สิบสาม นุ้ยก็จัดอีกทีหนึ่ง อุปกรณ์ตกแต่งต้นคริสต์มาสก็จะเป็นของปีที่แล้วนะคะ แล้วก็นุ้ยซื้อมาเพิ่มเติมนะคะ ของปีนี้ก็ซื้อมาเพิ่มด้วยนะคะ ต้นคริสต์มาสนะคะ ถ้าหากว่าต้องการจัดเป็นต้นไม้จริงๆนะคะ ต้นสนต้นคริสต์มาสจริงๆเนี่ย เขาก็จะมีขายนะคะ ก็ราคาเนี่ยก็ไม่ ไม่ถูกนะคะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าหากว่าใช้แล้วเราก็ต้องหาที่ทิ้งด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยต้นมัน เอ่ มันก็จะมีใบเนี่ยร่วงหล่นนะคะ ถ้าเป็นต้นจริงเนาะ แต่นุ้ยสะดวกใช้เป็นต้นแบบนี้นะคะ ก็เก็บมาใช้ปีหน้าได้นะคะ อุปกรณ์ต่างๆก็เก็บไว้ใช้ปีหน้าได้เหมือนกัน ถ้าจะซื้อเพิ่มก็ซื้อเพิ่มเติมสำหรับตัวห้อยเนาะ เนี่ยนะคะ ช่วงนี้นะคะ นุ้ยก็ป่วยไม่ค่อยสบายบ่อยนะคะ สิ้นปีนะคะ นุ้ยไปตรวจเลือดมานะคะ ปรากฏว่าเป็นการตรวจนะคะ เป็นการหาหมอประจำปีนะคะ ปีหนึ่งก็หาสองครั้งนะคะ คุณหมอให้นุ้ยเจาะเลือดนะคะ เพื่อตรวจ ปรากฏว่านุ้ยมีน้ำตาลในเลือดสูงนะคะ เอ่อ ตัวเล็กนะคะ แต่ว่าชอบกินขนมหวาน กินน้ำตาลนะคะ กินพวกเบเกอรี่ต่างๆเยอะ ชอบกินข้าวหอมมะลิมากๆนะคะ ชอบกินขนมจีน ชอบกินอะไรนะ อืม บะหมี่ เอ่อ พวกที่เป็น เอ่อ ก๋วยเตี๋ยวอะนะ นุ้ยชอบกินมาก แล้วพวกนี้นะคะ พวกคาร์โบไฮเดรตเนี้ย มันก็แปรรูปมาเป็นน้ำตาลนะคะ ทำให้นุ้ยเนี่ยมีน้ำตาลในเลือดสูง เสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานในอนาคตนะคะ คุณหมอนะคะ เมื่อเห็นผลเลือดของนุ้ยแล้วก็บอกว่าให้นุ้ยเนี่ยลดนะคะ ลดปริมาณการ ก็คืองดไปเลยนะคะ งดพวกข้าวหอมมะลิ พวกของหวานต่างๆ งดไปเลยค่ะ ไม่งั้นเนี่ยนุ้ยเป็นเบาหวานแน่นอนนะคะ อายุ สี่สิบ นะคะ ขึ้นมาเนี่ยก็รู้สึกตัวเลยว่าสุขภาพร่างกายไม่ได้แข็งแรงเหมือนแต่เดิมแล้วนะคะ อะไรที่เคยกินได้นะคะ ต่อไปนี้นะคะก็ต้องงดนะคะ เพื่อสุขภาพ แล้วก็เพื่อความ เขาเรียกว่าเพื่อความปลอดภัย แล้วก็เพื่อการดำรงชีวิตอยู่ให้มันแบบไม่ลำบากในอนาคตนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ นุ้ยก็ไปตรวจมะเร็งเต้านมมานะคะ โดยการ เอ่อ ไปตรวจด้วยเครื่องเมมโมแกรมนะคะ ไม่ได้เป็นมะเร็งเต้านมนะคะ สาวๆนะคะ สาวๆ สาวๆปลายนะคะ ปลายอายุ สี่สิบ ขึ้นนะคะ ควรจะไปตรวจมะเร็งเต้านมนะคะ เพราะว่า เอ่อ ในการตรวจหามะเร็งเต้านมเนี่ย ถ้าหากว่าพบเจอพวกก้อนเนื้อหรือว่าสิ่งผิดปกติที่เป็นสารก่อมะเร็ง หรือว่าตัวที่จะทำให้เราเกิดเป็นมะเร็งในอนาคตเนี่ย เราจะได้หาทางแก้ไขได้ทันท่วงทีนะคะ นุ้ยก็ไปตรวจมาแล้วก็ไม่เป็นอะไรค่ะ ปรากฏว่าไปปลายปีเดือน เดือนนี้นะคะ เดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ย นุ้ยก็ป่วยไม่ค่อยสบายนะคะ แล้วก็ไปหาหมอก็สะเงาะสะแงะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ยังต้องไปทำงานเนาะ เป็นการเขาเรียกว่าอะไร ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ เพื่อที่จะให้เป็น ให้เป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในวัย สี่สิบสาม ปีนะคะ นี่นะคะ วันนี้นุ้ยก็จัดต้นคริสต์มาสนะคะ แล้วก็ห่อของขวัญนะคะ เพื่อที่จะให้เพื่อนที่สปานะคะ ที่สปาเนี่ยเขามีกิจกรรม ซานต้านะคะ เป็น Secret Santa นะคะ เขาก็ให้ของขวัญนะคะ กับคนที่ ที่ทำงานนะคะ ที่สปา โดยที่ให้ของขวัญทั้งหมด สอง ครั้งนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมานุ้ยก็ให้ไปแล้วนะคะ นี่ก็เป็นของขวัญที่นุ้ยจะห่อให้เขานะคะ นุ้ยจับได้คนที่นุ้ยค่อนข้างถูกใจนะคะ ชอบเพราะว่าเอ่อเพื่อนร่วมงานคนนี้นิสัยดีน่ารักนะคะ นุ้ยก็ห่อของขวัญให้เกินราคาที่เขาระบุมานะคะ ทางเจ้าของสปาก็บอกว่าให้ เอ่อ หาของขวัญในราคาประมาณ สิบ ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ต้องให้เป็นจำนวนทั้งหมด สอง ครั้งด้วยกันนะคะ และห้ามบอกนะคะว่าเราเนี่ยคือใครนะคะ เขาเรียกกิจกรรมนี้ว่า Secret Santa นะคะ Secret Santa นั่นเองนะคะ ไม่รู้ว่าใน เอ่อ ในวีคสิ้นปีนะคะ ก่อนที่จะขึ้นปีใหม่เนี่ย จะมีการเฉลยว่าใครเป็นซานต้าของใครหรือเปล่า อันนี้นุ้ยก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าทางเจ้าของสปาเขาก็ไม่ได้บอกนะคะว่าให้เปิดเผยตัวตนได้หรือเปล่า อันนี้นะคะ ก็เหมือนว่าเป็นการเซอร์ไพรส์นะคะ นุ้ยเองก็ได้ของจากซานต้ามาแล้วนะคะ แต่ว่า <laughs> ไม่ค่อยจะชอบสักเท่าไหร่ <laughs> เอ่อ ทางสปาเขาก็ให้เขียนนะคะว่า เออ เราชอบอะไร ไม่ชอบอะไรนะคะ ชอบสีอะไร ชอบอาหารอะไรนะคะ บุคลิกเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็ให้ ให้เหมือนว่ากระดาษนะคะ มาว่าบรรยายว่าเราเป็นคนยังไงนะคะ แล้วก็ให้เพื่อที่กระดาษแผ่นนั้นเนี่ย ซานต้านะคะ เขาจะได้รู้ว่าเรานะคะชอบอะไรนะคะ อันนี้นุ้ยก็ห่อของขวัญเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ คนที่นุ้ยมอบให้ชื่อออเดรนะคะ เป็น อ่า สาวน้อยนะคะ สาวน้อยทำงานอยู่ฝ่าย reception นะคะ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยอาจจะเป็นพนักงานสปา ก็คือเป็น facialist นะคะ หรือว่าเป็นพนักงานนวดหน้าทำหน้านะคะ น้องก็อยู่ในช่วงสอบขอ license นะคะ น้อง น้องออเดรนะคะ เนี่ยแหละค่ะ วันนี้นะคะบรรยากาศที่บ้านนะคะ อากาศภายนอกก็หนาวนะคะ หนาวมากๆเลยนะคะทุกคน ก็ต้องเปิดฮีเตอร์ทำความอุ่นนะคะ ให้บ้านนะคะ ภายในบ้านเนี่ยอุ่นนะคะ อากาศข้างนอกหนาวมากๆนะคะ แล้วนุ้ยก็ <laughs> มีอาการเจ็บคอนะคะ แล้วก็เป็นไซนัสอักเสบด้วยนะทุกคน ช่วงเอ่อเดือนประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนนะคะ ต้องเข้าไปหาหมอนะคะ ที่ Urgent Care นะคะ แล้วก็โดนคุณหมอฉีดยานะคะ เป็นสเตียรอยด์นะคะ เพราะว่านุ้ยเนี่ยปวดมาก ปวดที่ช่วงโพรงจมูกนะคะ ช่วงที่หน้าผากนะคะ ปวดหัวปวดมากนะคะ แล้วก็มีไข้นะคะ ดีที่ว่าไม่ได้ว่าไอติดต่อกันจนแบบทำงานไม่ได้นะคะ แต่ก็มีอาการแบบอาการไม่ดีเนาะ ก็ต้องหยุดงานไปประมาณ สี่ห้า วันไม่ได้ไปทำงานนะคะ ก็ไม่ได้รายได้นะคะ เสียดายรายได้มากๆนะคะ เพราะว่าช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ช่วงพฤศจิกาธันวาเนี่ย รายได้ดีมากๆนะคะ ได้เงินดีจากเงินทิปลูกค้า แล้วก็ชั่วโมงทำงานเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะคะ และนี่นะคะ ช่วงนี้นุ้ยก็ต้องกินอาหารที่มันเป็นผักผลไม้เยอะขึ้นนะคะ ส่วนคาร์โบไฮเดรตเนี่ยก็ต้องกินคาร์โบไฮเดรตที่มันแปรรูปเป็นน้ำตาลต่ำนะคะ อย่างพวกเส้นที่เป็นเส้น เส้นแก้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วุ้นเส้นกินได้แต่กินได้ไม่ไม่เยอะนะคะ ก็นี่นุ้ยก็ทำเป็นจะต้มจับฉ่ายนะคะ เอาไว้กินนะคะ ดอกกะหล่ำนี้ก็มีประโยชน์มากๆนะคะ กิน เอ่อ แทนข้าวก็ได้นะคะ ก็ต้องสรรหาเมนูมาทำเนาะ ค่อนข้างทรมานนะคะ ช่วง สองสาม สัปดาห์แรกนะคะ สอง สัปดาห์แรกเนี่ยทรมานมาก หงุดหงิดนะคะ เพราะนุ้ยชอบกินข้าวมากๆ ข้าวหอมมะลิเนี่ยกินได้เยอะมากนะคะ พอต้องจำกัดอาหารก็หงุดหงิด แต่ก็ต้องดูกันไปนะคะ ถ้ามีอะไรอัปเดตนะคะ อีก หก เดือนข้างหน้านะคะ ไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอบอกว่าเป็นเบาหวานหรือไม่ หรือว่าไม่เป็น เดี๋ยวหนูจะมาทำคลิปบอกอีกทีนึงนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ